เอาละครับ EP 56 มาฮอดแล้วครับผม <laughs> ศึก FA ครับนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กแจกแต้มปะทะกับ สวอนซีนะครับเห็นชุดสีขาวนึกว่าเลี้ยวมาดริดครับตกใจเบิดครับผม <laughs> เอาละครับนี่ก็คือโฉมหน้าของทีมคู่แข่งของเฮานะครับสวอนซีซิตี้นะครับ <laughs> นี่นะครับนี่คือ Player of the Week นะครับนั่นก็คือเบนจามินเซตโกนะครับพอนุ่มรูปหล่อประจำทีมโค้ชแต๊กแจกแต้มอ่ะไปเบิ้งแผนนะครับโค้ชแต๊กก็มาในแผน 4-1-2-1-2 คือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะครับผม <laughs> โอ้ยนี่คือโฉมหน้าและลายชื่อของเบิ้ลเด้นักฟุตบอลมันก็ยังจับมือกันครับ สวัสดีเพื่อนอ๋อบ่ได้พ้อกันโดนนะเอามึงก็ลงไปแชมเปี้ยนชิพนั่นก็ได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นบ่ลงไปดอกโอเคเจอกัน มาบัดนี้สวอนซีซิตี้มาในแผน 4-2-3-1 นะครับโอ้โห นี่คือลายชื่อนักเตะเพิ่นนะครับเด้อลองอ่านมึงเด้อแม่ย่ายใส่กวดบ้านเป็นตะย่านก็นี่ซัมแมนยูสู้ไว้สู้สู้ครับไอ้สู้ครับไอ้ลุย โอ้ยบางย่านแม่ย่ายแม่เฒ่าเนาะสู้นี่เนาะภาษากวดบ้านกูซักฮอดผ้าบุนะนะครับนี่คือโฉมหน้าของกัปตันทีมนะครับกัปตันทีมของแมนยูแล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งเพิ่นละครับสวอนซีนะฮะเพิ่นก็ฟิตแล้วพร้อมลุยแล้วนะครับผมอ่ะโค้ชแตกก็ห้องบอกลูกทีมเอาเต็มที่น้องๆลุยเข้าไปนะครับ เริ่มเกมครับเอาละครับผ่านมาแค่6 นาทีเกิดอย่างเกินครับรถหน่อยความครับถึกใบเหลืองครับกรรมการควักแบบทันทีนะครับ จานมาแจกใบเหลืองผมแดงไหนครับอ๋อไปเบิ้งภาพซ่าครับโอ้โหเตโอนะครับโอ้โหถือแซะลูกนี้นะครับปิวออกไปข้างสนามกันเลยทีเดียวครับผมไอ้นุ่มหนาอ่อนนี่พอธรรมดาครับเอาละครับเตโอโยนเข้ามาลูกคุกคิกหน้าประตูเดียวบอกลูกเดียว เรียบร้อยครับผม
สุดยอดว่าเดี๋ยวมีน้องมันจ้าก่อนนะสุดยอดมึงมองแดงได้ว่าอ๋อ สะใจครับ
ครับผมนี่ก็คือ super slow motion นะครับโอ้ยมี skill ปีกครับสงสัยบินได้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับผม เอาละครับอีกบ่กี่นาทีต่อมา ผากบอตันครับลูกนี้สัตว์ด้วยไส้นะครับปิวเข่าสามเหลี่ยมยังสาใจครับผมโอ้โห สวยงามมิลีครับไปเบิ้งภาพ replay กันอีกครั้งนึงครับนี่ โอ้ยเหลือๆครับ ตีเสมอแล้วว้าย เป็นไง เอาละครับพอถึกตีเสมอครับโค้ชแท็กกับฟาวปรับหมากทันทีครับเปลี่ยนกองหลังดาวลุ่งออกส่งไอ้เต๋าตัวจริงลงไปนะครับ ดูดันได้ใจบอกเฮ้ยยับไปเดี๋ยวกูดันเองนะครับ กองตัดมาอีกเทียหนึ่งละมุดน้อยล้นกระชากขึ้นไปด้านหน้าไหลมาเบนจามินสันลูกนี้เรียบ ร้อย ครับผม โอ้ยนะครับโอ้ยออกน้ำอีกแล้วโค้ชแตงสาใจนะโอ้ยออกแล้วกูเปลี่ยนมึงออกมานะมึงเห็นบ่นะครับเพิ่นบ่ห้องใส่กันนะครับเนาะ
So impressive, but I think the defender
ละมุดจ่ายสวยนะครับเบนจามินตามน้ำนะครับลูกนี้บอกโอ้โหจ่อขนาดนี้ ผมบ่ปล่อยพลาดนะครับโค้ชนะครับ สุดยอด โค้ชแตงออก สะใจโว้ยนะครับออกน้ำในอีกลูกนึงนะครับ
So on with the match.
ลูกยังขุกขิกนะประตูเดี๋ยวมียิงเลยโอ้โหประตูมันปัดได้ยังไงครับบอกโอ้ยบอลของยิงกูคักแท้สัวนะครับ นี่โค้ชแท็กเพิ่นก็เอิ้นนักเตะมาติวนะครับน้อง มึงลงไปมึงต้องบีบพื้นที่อย่างน้อยนะเว้ยโอเคว่าน้องครับโค้ช นะครับเพิ่นว่า เอาละครับมันเกิดอีหยังขึ้นครับมีเสียงนกหวีดอีกแล้วนะครับโอ้จุดโทษครับโอ้ยกองหลังสวอนซี่บอกจ๋า มันเป่าได้ยังไงครับมันเกิดอีหยังเกินนะครับเนี่ยผมโอ้โหเต็มแขนนะครับลูกนี้ชัดเจนนะครับกรรมการเป่านะครับจำนวนด้วยหลักฐานครับ กัปตันทีมแมนเชสเตอร์นะครับบูโน่มันก็ตั้งท่าเตรียมยิงจุดโทษนะครับถอยมาเกือบครึ่งกิโลครับย่องเข้าไปยึกยักโดดเปี้ยงเรียบร้อย ถึกเซฟได้ครับผมลูกนี้โอ้โหเสียดายครับ โยนเตะมุมเข้าไปโอ้ละมุดมองลูกนี้ครับโอ้โหเสียดายครับบอกโอ้ยสายหัวนะครับ ลัดมุดละมุดห้อยรุ่นนะครับเฮ้ยเมื่อนักกระสุนให้ละมุดวสันนะครับจักมันเห็ดอหย่างอยู่นะครับอ้าวกรรมการเป่านกหวีดเปิดเวลาครึ่งแรกครับผม เบนจามินเช็ดโก้กันย่างเข้ามาหามน้องเดฟนะครับเบื่อมือนั่นนะครับห้อยรุ่นมันเห็ดอีหยังมันคือบ่ยิ่งนะครับ <laughs> เพื่อก็สงสัยคือกันครับผมนี่แหละครับว่าแล้วก็เสียดายครับ อดตารับครับตานอนจนฮอด 1:30นะครับเฮ็ดได้แค่เสมอนะครับโอ้ยเสียดายครับ เอาละครับเดี๋ยวให้นักเตะบรรพักกินดื่มน้ำปัสสาวะนะครับสักครู่เดียวนะครับเรามารอชมครึ่งหลังกันครับผมอดจะรอสักครู่ครับผมที่รักมือแรงกินหยังกินหยังกันจื้อมาลดโอ้โหครับผมโอ้ยามตอนนากูคุยว่าสันว่าบ่ย่านเมียเนาะ <laughs> เอาละครับเริ่มครึ่งหลังมาได้แค่แวบเดียวนะครับสวอนซี่เพิ่นก็มีการปรับหมากเปลี่ยนศูนย์หนาลงมาไหมนะครับเป็นพนมรูปงามนะครับนี่บอกมาเดี๋ยวกูดันขึ้นไปเองมึงถอยลงมานะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ ภาพตัดมาแมนยูคุกคิกซัดในขวาลูกนี้กัปตันบูโน่ครับโอ้โห โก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  ผู้ภาคใจแทบขาดนะครับโอ้โหส ใจครับแฟนบอลครับโอ้ยลูกนี้นะครับโอ้กัปตันบูโน่ครับซัดด้วยขวาเต็มคอครับลูกนี้โอ้สวยงามมิลีครับผมโอ้ย
ตบมือให้ผมนะครับผมบูโน่ครับผม <laughs> สุดยอดครับไอ้
เอาละครับกลับมารอบนี้เป็นสวอนซีทำเกมลุกขึ้นมานะพอนุ่มลูกงามลงมาใหม่ซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห คมยิ่งกว่ามีดโกนนะครับ โอ้ยนะโค้ชบอกว่าสะใจวายนะมันก็ยังไงว่ากูเปลี่ยนโตถือกบ่น้องมันโอ้ยไปเบิ้งรีเพย์กันอีกทีนึงครับโอ้โห เอาซะนะครับ DKR โดดบอลนะโค้ชบอกว่าสะใจ นะครับโอ้ย ไล่มาเป็น 2-3 ครับผม เอาละครับโค้ชแท็กกับบอลนิ่งนะฟาวปรับเกมลูกโอ้ซีโตรวดเดียวเลยครับอ๋อประกอบไปด้วยโอซีเมนนะครับแล้วก็มีไผ่อีกอาบอลูแล้วตอนนี้ตัดมาครับแมนยูบุกอีกเทีนึงสัตว์ติดปั๊บจังไดดันมาสัตว์โอภาคบอลทันกับเรียบร้อยครับผมโอ้ โห ว้ายสัตว์ใจนะครับแฟนบอลบอกเปลี่ยนโตแวบเดียวซัดขึ้นอีกแล้วครับผมโอ้ยมันนี่หลีครับ โอ้โห ดีใจท่าพายเรือครับจำหมอจำหมอครับโอ้โหสุดๆครับผม เอาละครับผมกรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาการแข่งขันนะครับแมนยูสัตว์สวอนซีไป 4-2 ในศึก FA ครับนะครับโค้ชแตกก็ยังมาจับมือครับกับโค้ชคู่แข่งนะครับเนาะครับผมแมนยูของโค้ชแตกแจกแต้มกับผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในศึก FA ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับนี่คือน้องๆนะครับอาเดียมี่นะครับกับนิโก้วิลเลียมครับผม ตบมือให้ผมนะครับโอ้ยไอ้บูโน่สุดยอดครับผม บักละมุดอยู่ไหนล่ะผมอยู่นี่ครับ เมื่อน่ะมึงก็บ่ยิ่งนะครับโอ้ยผมบ่เห็นนะผมมีตาหลังครับไอ้โอ้ยกูละสุดในมึงว่าสันนะน้องเอ้ยครับขอโทษครับ
เฮ้ยเพื่อนบ่ได้พ่อกันโดนเขาไปจวดใส่ดีว่าเอาจังซี่ข้างสนามเลยเฮาสองกักเด้อเพื่อนโอเคจัดไป
บูโน่มื้อน่ะคือยิงฟรีคิกงามคักแท้น้อง
งามทำไหนก็บ่มีความหมายดอกเอ้ยมันบ่ชนะเขา
ลุ้นจนฮอดตีหนึ่งเกือบตีสองลูกที่สองกับบ่มาสุดท้ายเสมอฮามันนี่
โอ้ แต่กลับได้ยินข่าวว่านอนเบิงคู่อาร์เซนอลแมนยูจนฮอดตีหนึ่งเครื่องกัดเขียวยุ่ม <laughs> อยู่ตั้งโดนเอ้ยรู้สึกจังไหนนะครับโค้ชครับผมระบายมันออกมาครับผม
ผมก็โอ้ยบ่เข้าใจว่าห้อยรุ่นมันสิเก๊กเอียงกระดอกกระเดือนะครับมันก็บ่ซาดเปียงไปแล้วว่าเข่าซ้ายบ่แห้งแล้วเสียดายครับ
จากรูปเกมนะครับก็เห็นว่าแมนยูมีโอกาสขึ้นนำหลายลูกแล้วโค้ชแท็กมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยครับผม
ผมอยากสิฝากบอกแฟนบอลแมนยูว่าอดใจนะครับให้เพื่อนเน็ตทีมจักหน่อยเนี่ยแต่ว่าเฮาบ่มีดวงก็ซื้อครับเสียดายครับผม
โอเคครับผมขอให้โค้ชแท็กโชคดีครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมครับ